วาเลนไทน์เหรอคะดีค่ะดีค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆมีแบบว่าปกติทั่วไปค่ะตามแบบ ตามภาษาใช่ อึดอัดไหมเออคือจริงๆปกติทั่วไปก็ไม่อึดอัดตอนนี้อึดอัดนิดหน่อยค่ะ วาเลนไทน์เหรอคะดีค่ะดีค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> อึดอัดไหมเออคือจริงๆปกติทั่วไปก็ไม่อึดอัดตอนนี้อึดอัดนิดหน่อยค่ะ <laughs> อึดอัดนิดหน่อย
คุยแบบชิวๆไม่
ค่ะคือจริงๆอะค่ะตามชีวิตหนูทั่วไปก็คือจริงๆเราทำตัวปกติมากๆไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบว่าอึดอัดอะไรอะไรเงี้ยค่ะจะมาอึดอัดแบบช่วงแบบว่าสมมติโดนถามเฉยๆก็เกรงใจ
เหมือนว่าเราเก่งว่า จะเขากับงานเขาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะก็เกรงใจ ก็สนิทกัน มากกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้วซึ่งเราก็คุยกันเรื่อยๆแล้วกันค่ะใช่ก็ไปเรื่อยๆไม่รีบค่ะใช่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะหมายถึงว่าเหมือนเราคุยกันสองคนเรา รู้กันว่ามันประมาณไหนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็บอกว่า เราก็ไม่ได้รีบอะไรเราก็ไปเรื่อยๆของเราอยู่แล้ว คือเรื่องเปิดตัวจริงๆแล้วอะค่ะ จริงๆแล้วว่า อย่างที่ดรีมบอกไปว่าดรีมอะไม่ดรีมกับมีนไม่ได้ปิดอะไรแต่ว่าแค่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากมายเฉยๆใช่แต่เราก็แบบว่าเรื่อยๆอะค่ะ ไม่รีบละกันเราคุยกันเรื่อยๆก่อนดีกว่าค่ะ อุ๊ยต้องให้เวลาเขานิดนึงเรารู้สึกว่าเขาใช่เราเข้าใจคือเขาอยู่ด้วยกันมานานอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจอะไรเงี้ยตอนแรกๆกลัวแต่ที่กลัวกว่าหนูคือคุณแม่นะคุณแม่แบบว่ากลัวเขาจะแบบว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่หรอกหมายถึงว่าเขาก็คือแบบแค่เหมือนจะเป็นแบบอารมณ์แบบว่า บางคนอาจจะเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็น เหมือนแบบอารมณ์ส่วนใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรมาก อ่ารู้ค่ะรู้ค่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้อึดอัดค่ะคือรู้สึกว่า อย่างที่ดรีมพูดไปแหละว่าจริงๆแล้วว่าดรีมพูดดรีมใช้ชีวิตกันปกติมากอะไรเงี้ยแค่ไม่ได้แบบลงรูปไม่ได้แบบว่าจะแบบว่าแสดงออกทางสื่อโซเชียลเยอะเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือมีแบบ
ก็เลย
ไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามี
เก็บไว้ดูกันสองคนเงี้ยเหรอ
ก็มีบ้างมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างมีบ้าง
พร้อมลงเมื่อไหร่
เออ
ฝั่งนู้นก่อนเลยค่ะ